สวัสดีครับผมแซมนะครับจาก RDD Car Center นะครับผมรถหมดสัญญาเช่าในเครือของ อาคเนย์ Capital นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำรถอีก 1 คันนะครับจะเป็นตัว Toyota Revo ตัว Prerunner นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.8 ตัว G นะครับผม เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมรถปี 2018 เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับราคา 609,000 บาทครับผมคันนี้เลยเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับตัวนี้ 2.8 ตัว G 177 แรงม้านะครับเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับนี่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันไปเลยโชว์ไปเลยนะครับมาดูก้านถัง ก้านวัดถังน้ำมันก่อนน้ำมันเครื่องเห็นไหมครับไม่มีควันนะครับเครื่องแน่นๆฟิตๆนะครับผม ห้องเครื่องนี่แห้งๆเลยนะครับผม เพจเดิมๆสวยๆนะ ดูแก้มก่อนแก้มสวยงามนะครับผมแก้มสวยงาม นะครับผม คานสวยงามนะ นี่คานเดิมๆนะครับตัว L คมๆชัดๆนะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นี่ก็ตัว R นะครับสวยงามนะครับผม ดูปั๊มลมครับ แห้งๆ ABS แห้งๆนะครับ ดูแก้มอีกฝั่งหน่อย นี่นะครับสวยงามนะครับแต่คันนี้จะมีตำหนินิดนึงในส่วนของฝากระโปรงนะครับเคยแกะทำสีมานะครับแต่ฝาเดิมนะครับเคยแกะทำสีมานะครับแซมแจ้งหมดนะครับทุกคันเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าหินดงหินดีแค่นั้นนะครับแล้วไปเก็บงานเฉพาะฝากระโปรงหน้านะครับผม รถสวยครับคันนี้ หม้อน้ำเดิมในส่วนของแผงในส่วนของแผงหม้อน้ำเดิมๆสวยงามครับคันนี้ ตัวท็อปนะครับ 2.8G ได้ไฟหน้าเป็นแบบ Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะ ยางเป็นของ Goodyear นะครับขอบ 17 นิ้วนี่นะครับผม ยางใหม่มาก สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่ 3 ใช่ครับปี 2023 ยางปีที่แล้วเองนะ นี่ครับ 2.8G มาดูชัสซีหลังหน่อย เห็นไหมครับแห้งๆสวยๆเนียนๆนะครับผม มาดูภายในกันนิดนึง นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับผม ถุงลมนิรภัยนะครับ4ลูกคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ ได้ลำโพงตัว tweeter คู่หน้าด้วยนะครับผมเบาะหนังสีดำครับเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมนี่ มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึง นี่ครับสำเนาเล่ม ปี 2018 นะครับ แซมลืมแจ้งไปเป็นแบบนี้แคลรี่บอยนะ 177 แรงม้านะครับผม จดทะเบียน 25 กันยา 2561 นะครับผม ลำดับที่ 1 อาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผม มา ในส่วนของด้านท้ายนี่จะได้ในส่วนของ Carry Boy เป็นทรงกระดองเต่านะครับผมจดลงเล่มให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นตัว G ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ นี่นะครับมาลองดูด้านท้ายกันหน่อยสวยไหม นี่ครับสวยงามนะครับ ล้ออะไรอยู่ครบๆนะ สวยงามครับคันนี้มีกล้องมองหลังจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวแซมไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม โดยซุ้มในส่วนของชัสซีด้านหลังขวาไปไหมครับสวยงามนะครับผม ภายในนะครับผมนี่ ยกเบาะให้ดู ได้แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึงตรวจสอบกันหน่อยนี่ได้เบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเฉพาะคู่หน้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับถุงลมนิรภัย นะครับ ฝั่งคนขับกับคนนั่งแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่นี่ครับดูสำนักเลขทะเบียน 81,640 นะครับ ตัวท็อปสุดเราจะได้ตัว push start นะครับผมได้ไฟหน้าออโต้นี่นะครับไฟหน้าออโต้ ได้ cruise control เวลาลูกค้าวิ่งทางไกลๆเนี่ยเราก็คือไม่ต้องเมื่อยเท้าเราปล่อยคันเร่งได้เลยรถก็จะจับความเร็ว นะครับนี่หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสครับแอร์เป็นแบบออโต้นะ ลองดูซิ ผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับผม นี่นะครับมีกล้องเกิ้งให้พร้อมเลยนี่คือจากโรงงานเลยนะครับผม นี่สวยงามครับเป็นออโต้ทั้งหมด พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมหน้าจอเป็นแบบดิจิตอล นะครับปี 2018 เลขไมล์ 81,600 เท่านั้นนะครับราคา 609,000 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ แนะนำครับคันนี้นะครับ 609,000 บาทเท่านั้น 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับขับ 2สำหรับคันนี้ เลขไมล์ 81,000 ครับ 609,000 บาทครับรถจอดอยู่ที่ลานจอดบางนานะครับผม สนใจคันนี้โทรหาแซมก่อนนะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 รถ จอดอยู่ลานจอดที่บางนานะครับผม 609,000 บาทเงินสดจบเลยครับราคานี้นะครับพร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะ 0863543692 สวยทุกอย่างครับมีตำหนิในส่วนของฝากระโปรงเท่านั้นนะครับฝาเดิมแต่ว่ามีการแกะทำสีมาแค่นั้นนะครับฝาเดิมนอกนั้นสวยหมดนะครับผม 0863543692 นะครับโทรมาได้เลยนะครับใครสนใจคันนี้ จัดได้เลย